ห้ามโอนมัดจำใดๆทั้งสิ้น ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางโฆษณาให้เท่านั้น ไม่มีส่วนใดๆกับรถคันนี้ครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถยนต์มือสองภาคใต้ ช่องที่รวมรถยนต์มือสองคุณภาพดี คัดมาแล้วว่าสภาพดี ราคาน่าคบ ใช้งานได้จริง วันนี้ผมพามาดูรถกระบะอีกหนึ่งคัน ที่บอกเลยว่าคุ้มสุดๆสำหรับสายใช้งาน หรือใครที่กำลังมองหารถราคาถูกเอาไว้ขับไปทำมาหากิน Isuzu D-Max Platinum ปี สองพันสิบ เครื่อง สองจุดห้า ดีเซล เจ้าของมือเดียวป้ายแดง เครื่องดี ช่วงล่างแน่น แอร์เย็น ขับไกลได้สบายๆ ที่สำคัญ ราคาแค่ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับ รายละเอียดจะเป็นยังไง ไปดูพร้อมกันเลย คันนี้บอกเลยว่าคุ้มเกินราคา นี่คือ Isuzu D-Max Platinum ปี สองพันสิบ เครื่องดีเซล สองจุดห้า เจ้าของมือเดียวป้ายแดง เซอร์วิสดี ใช้งานน้อย เครื่องแน่น แอร์เย็น ขับทางไกลสบายหายห่วง ช่วงล่างดี สีสวย ภาษีไม่ขาด เอกสารพร้อมโอน ราคาแค่ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ใช่ครับ ไม่ถึงแสน ราคานี้หาไม่ได้ง่ายๆ ในตลาดตอนนี้ ดูรถได้ที่สมุทรปราการ โทรหาเจ้าของโดยตรงเลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ สาม เก้า หก หนึ่ง สาม เก้า รีบเลยครับ รถสภาพแบบนี้หลุดมือแล้วจะเสียดายครับ